ตกแล้วไม่ได้ปลาไม่ใช่อะไรนะ สังเกตให้ดีนะครับว่า สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลานะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าเฮ้ยปลานะครับปลาที่มันระแวงนะครับมันกินลักษณะการกินนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะ สำหรับท่านใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปดีๆมีสาระครับผมจากผมลุงเจียวนะครับนะเดี๋ยวไปดู พร้อมๆกันนะครับว่า ปลาน่ะมันกินอย่างไรนะปลาเขี้ยวนะ มีไซส์หรือไม่มีไซส์นะก็ไปดูลักษณะการกินกันพร้อมๆกันครับผม ไปกันครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวดูที่สายนะครับผม สายตึงหย่อนตึงหย่อนนะครับ ก็ปลามันเขี้ยวนะฮะนะ เราต้องให้สายไปเลยนะครับผมเนี่ย ผมให้สายไปเลยนะครับดูครับ ผมให้สายไหลออกไปเลยนะครับผมนะ เช็คเบรกนะครับเช็คเบรกพอประมาณนะครับ พอตึงๆนะครับผม ปล่อยให้สายไหลไปเลยนะครับ เพราะว่าปลาเขี้ยวจัดสายตึงปุ๊บคลายนะครับนะ ตอนนี้ปลาเขี้ยวมากนะครับนะครับ เราจะปล่อยให้สายมันไหลไปเลยนะครับดูครับดูสายนะครับ นะ ไปแล้วไปแล้ว เล่นอยู่นะครับผม นะครับ ยังโยบยาบโยบยาบอยู่นะครับผม คือไม่ยอมไปทีนะครับผมดูครับ ดูสายครับดูนะเห็นไหม ดูดิ ตึก ตึกตึกอยู่เนี่ย กินยากกินเย็นมาก ไปเลยไป เดี๋ยวปล่อยไหลไปเลย ออกไปอย่างเดียวเลยดูครับ ดึงไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นู่น ปลาอะไรวะ ดูครับ ตึงครับ ตึงแล้วครับ จะสับดีไหมครับ มันไม่ปื๊ดไปนะ โดน โดน โดนครับ อ๋อมีไซส์ครับผม โดน มีไซส์ครับผม มีไซส์ครับผมนี่คือแบบเขากินนิ่งมากเห็นไหมครับจากคลิปเมื่อกี้เห็นไหมครับผมปลากินแบบ นิ่งนะครับผม ใบสัน Big Fish นะครับผมนะ ลอกติก้านะครับผม CAA 2500นะครับ เรียบร้อยดี สวายใสสวยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับนะ ซึ่ง เป็นเขาเรียกว่าอะไร ปลามันเขี้ยวนะครับนะ ถ้าใครตกปลาคลองแล้วแบบ ว่าอะไรล่ะดึกคือแบบเฮ้ย ตกแล้วไม่ได้ปลาไม่ใช่อะไรนะ สังเกตให้ดีนะครับว่า ทำไมไม่ได้ปลานะครับปลากินยังไงนะครับผมนะ สายนะครับได้ปรับไหมนะครับตะกงตะกั่วนะครับนะได้ไล่ระดับหรือยังนะครับผมนะ หงายท้อง เข้ามุมปากนะครับเรียบร้อย นี่คือหมดแล้วนะครับ มันบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ นี่คือ ไอ้หวายบอกว่าไม่สู้แล้วนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อน หามุมมาขึ้นก่อน นี่ big fish คัน big fish เดี๋ยวจะลองลากขึ้นได้ไหมปั๊บนะครับ โอ้โห หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อยากจะบอกว่ามันมีเบ็ดติดปลามาด้วยนะครับนะ ใสสวยครับผม ยอดนี่ดู นี่ให้ดูกันสดๆดูครับ อะไรติดปลามา ดูนี่ เบ็ดผมหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ดึงให้เห็นนะครับว่า ปลามันกินเบ็ดมานั่นเห็นไหม นี่ ปั๊บ นี่ของผมไม่มีเงี้ยงนะสะกิดนิดเดียวก็หลุดเห็นไหม มันจะไม่มีเงี้ยงแต่นี่ทำไมไม่หลุด ปึ๊บของใครวะเนี่ย ดูครับ โอ้โห โดนมาหนึ่งนะครับผม นี่ เป็นมาจากไหนเนี่ยเราเนี่ยฮะ เนี่ยรอย ติดกระพงปากมาด้วยนะครับ ใสสวยครับนะ ได้เบ็ดใช้หนึ่งตัวฮ่าฮ่าฮ่า นี่เลยครับ หัวเชื้อลุงเจียวนะครับใสสวยครับนะ โอ้โห มีตัวเป็นโดนนะครับ คันใบสันบิ๊กฟิตนะครับผม นี่รอกปิก้านะครับโอ้เข้ากันพอดีพอดีเลยนะครับผมดูครับ นี่ครับ นี่ ถ่ายภาพนิ่งอ่ะนะครับโชเด เช เช ใสสวยครับใสสวย ใสสวยนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวผม ว้าวโดนครับโดนเห็นไหมครับนี่จะเคี่ยวไหมนะเคี่ยวแค่ไหนโดนครับโดนนี่ ไซส์สวยครับนะไซส์สวยนี่ขนาดปลาเขี้ยวนะโคตรเขี้ยวเลยนะ ไม่เหลือนะครับไม่รอดนะครับนะนี่นะลองเอาไปทำกันดูนะครับผมนะ ตัวนี้ปล่อยครับปล่อยนะ ปล่อยให้มันไปโตนะครับนะมันใช้เวลาเป็นปีๆนะกว่าจะมาไซส์อย่างเงี้ยนะครับผมนะใช้เวลาเป็นปีๆนะครับปล่อยครับปล่อย เดี๋ยว เราจะ ปล่อย เขาคืนสู่ธรรมชาตินะครับไซส์สวยครับนะไซส์สวย สวยนะครับ เดี๋ยวเรา อันนี้ปล่อยนะครับผม เดี๋ยวให้มันฟื้นตัวแป๊บนึงนะครับผม เปียกหมด คนปล่อยก็เปียกหมดโอ้ย เดี๋ยวรอฟื้นตัวแป๊บนึงนะครับผมมันน็อกอยู่นะครับนะครับผม แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้เขาฟื้นตัวแป๊บนึงนะครับ นะเพราะว่าสู้กับมัน จนมันหงายท้องนะครับผมนะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ไปเลย สุดยอด นี่ ไปแล้วนะครับผม ลงไปไม่ใช่ไปกินเบ็ดอีกล่ะนะ ยอดครับผมครับนะลักษณะหมายก็เป็นคลองนะครับนะที่ผมอยู่นี่คือเป็นคลองรังสิตนะครับนะเป็นคลองธรรมชาตินะครับไม่ใช่ปลาบ่อนะครับนะมีหลายๆท่านถามว่าเอ๊ตกค่าคันเท่าไหร่เอาออกได้เท่าไหร่นะ ไม่ได้ใช่ปลาบ่อนะครับปลาคลองธรรมชาตินะครับธรรมชาติ 100% นะฮะแล้วก็ไม่ใช่วัดนะครับผมนะ ไม่ใช่วัดนะครับนะดูให้ดีนะครับไม่ใช่วัดแต่ก็อาจจะเป็นปลาวัดนะที่มันล่องไปมาแล้วก็ผ่านมานะครับนะตรงนี้ไม่ใช่วัดนะครับวัดอยู่ห่างไกลนะครับนะนู่นเลยครับคลอง5นะฮะอันนี้ไม่ใช่คลอง5นะครับนะ นี่นะเห็นตรงนี้ก็อาจจะรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่ คลอง3อยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหมฮะนะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ